สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องชัยลำเพลิน Official นะครับผม คือบรรยากาศด้านนอกครับ ด้านทางเขานะครับพี่น้องครับ ก็ภาวนาอย่างเดียวนะครับอย่าให้ฝนตกวันนี้ ถ้าฝนตกก็คือ จบเกมกันไปเลยครับ รถไปจอดพุ่น รถไปจอดนอก รถไปจอดพุ่น ไม่มีหมองจอด กำลังลงเวทีครับพี่น้อง
จอดฝากรถบ่
บ่หมอง ข้างรถหกล้อน่ะ ไม่มีหมองฝากรถได้แค่ บรรยากาศ
บ่มีหม้องจอดครับ
เจ้าไปจอดไส
เอาไว้นี่ล่ะ ทีมงานนั่น
ฮะ
ถ้าพนักงานกระเทยมายกของลง เอา
อืม
สมมุติว่าเอามาลงของเจ้าออกไปหาหม้องจอด
แดนเซอร์บ่ทันมาอยู่
บ่ทันมานี่ล่ะ
หาหมองจอดไสบัดนี้
รถบัส
ผมว่าสิย่างออกไปเบิ่งนี่ล่ะ
อ๋อมันบ่มีดอกถ้าบ่จอดวัด
มันรถใหญ่มันก็เลยหาหม้องอยู่
อืม
มันมืดไม่ได้ออกมันดอก
ออกหมดแล้ว
ขาวๆ
<laughs> ได้แล้วเด้สี่คลิปห้าคลิปบ่เด้อมื้อนี้
สถานการณ์สดๆตอนนี้
เออ
อยากฟังจั่งซี้ซุมื้อล่ะ
<laughs> มื้อเดียวนี่ล่ะ <laughs> มื้ออื่นก็จบแล้ว
มื้อนี้เสียใจนำอั่น ผู้ใดกางเต็นท์จบข่าวแล้วมื้อนี้
ปุ่นจอนาง VIP สิมากางเต็นท์อีหยัง
บ่พูดถึงว่าอั่นเด็กน้อยแหม
โอ้
ซุมรับกางเต็นท์แหม
เออบ่มีหม่องกลางดอกมื้อนี้
มีหม้องกางครับ
บ่มีหม่องกลางอดเอาเฮาอยู่บ่กี่ชั่วโมง
แม่น
อีนี่มันว่าแล้วเด้นั่นอีนั่นมันยังว่าแล้วเด้เต้นหนึ่งเต้นสองบ่ลง
ว่าหยัง เออ
เต้นหนึ่งเต้นสองบ่ลงเลยมันว่าไม่มีหม่องกลาง อีซอ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะคะ พี่น้องพอกันคลิปต่อไปจ้ามื้อนี้ถ่ายคลิปเด้อมื้อนี้อาการแล้วดีใจแล้ว
จ้าสวัสดีจ้าจ้า ดีใจแล้วให้ปิยพรถ่ายคลิป
เออ
เป็นหยัง
ไปเมียนของเขาสิหยิบตัว
เป็นหยังไผสิหนี
เขาสิหยิบจากไปเคลียร์ของให้เขานั่นเขาสิคือหยิบผ้า
โอ้ เขาสิหยิบมื้อใด
เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย ทางเดิน มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนะไม่ไกลนะครับ ปิยพร รถเขามาจอดนี่ได้บ่นี่ รถข้อย นี่เนาะ
บ่ได้อยู่บ่อันนี้รถที่เขาเจ้ากัน
บ่ออกเขาบ่ออกอยู่แล้ว
บ่ออกบ่ออกเพราะรถเฮาคันนี้ก็ต้องได้ย้ายยับจักหน่อยมาจอดจั่งซี้เพิ่นถามอยู่ว่า
ไสคันนี้ คันใหญ่นี่บ่
เออเพิ่นว่ารถคันนี้จะออกไหมเลยบอกเพิ่นว่าบ่ได้ออกเพราะว่าเราเป็นรถอุปกรณ์ออกบ่ได้อยู่แล้ว
เออเข้าว่าจั่งใด ให้ถอยมาอีกเขา
มันว่าเขาว่าเอาจอดติด สังกะสีได้ไหม
ไม่ได้มันติด รถข้อยจอดหน้าบ่เป็นหยังดอก มีไฟด้วย ป๊าดร้อนปานใดมันก็นอนหลับเนาะอีห่ามึงเอ้ย ร้อนปานใดมันก็นอนหลับเนาะเงิดหลาย พู้นน่ะ
ก็ย้อนฮ้อนล่ะบ่
เออหม้องนั่งเย็นแท้ หม้องนี้คือเย็นกว่าหม้องนั้นวะ
ไปล่างเถียงเย็นดียี่ไร เอาเปมากลางนอน
บ่ จะย้านฝนตกแล้วก็มันเปียกเนาะ ตัด น้ำมักจับไปตัดจอดไทยวัสดุเลย เออ วันแรกครับวันนี้งานวันแรกครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เอาเข็มมีงานพรุ่งนี้เนาะ วันที่6
แม่นแต่ว่ามื้อนี้หาบ่ได้มา
บ่
แม่น
มีแต่ว่าบ่มา
แต่ว่าแม่เอาของให้ผมบ่ได้มางาน
บ่ได้มายาวเลยแม่นบ่บัดนี้
ผมมีรถแห่ค่ะแต่ว่าวันที่10เพิ่นว่า
เออ วันที่6กับวันที่10
แม่น
เออ
วันที่10เพิ่นว่า เสียงก่อน
คุณกำลังใจครับพี่น้องสถานการณ์สดๆตอนนี้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับครับ